สวัสดีครับ ก็มีคนถามเข้ามาเหมือนเดิมก็ ขยันถามผมก็ขยันตอบสำหรับคนที่ <laughs> สำหรับคนที่ถามเดิมๆที่ลืมก็ไม่ได้ตอบเคยถามแล้วอะไรประมาณนี้ ก็มาถามบนเดิมๆหลายรอบเงี้ยก็ไม่ได้ตอบครับ อันนี้ก็สำหรับคนที่ไม่รู้ แล้วก็ตอบกับคนที่ว่า ส่งเครื่องมาให้ซ่อมนะเออส่งเครื่องมาให้ซ่อม ประมาณว่าเช็คราคา ก็ก็ถูกต้องแล้วครับ คุณเช็คนี่มันพอไหวไหมอะไรประมาณนี้ก็ ก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องครับ ต้องต้องให้รู้ราคาก่อนคร่าวๆผมก็ประเมินราคาให้ แต่การที่เรา มาตอบกับผมว่า อ่าซื้อไหม ถูกกว่าเยอะ หรือ อะไรประมาณนี้ซื้อไหมถูกกว่าเยอะพร้อมใช้งานด้วยครับ เออ ซ่อมไม่คุ้มอะไรประมาณนี้ ก็อันนี้เราก็มาอัปเดตให้ดูงานนะครับ ว่างานของเราเนี่ย สมมุติว่าเปลี่ยนเฟืองเข้าไปใหม่ครับ เดิมๆนะเดิมๆลูกปืนตรงนี้ไม่มีนะครับ ด้านเนี้ยเป็นบูทบูทคืออะไร คือมันไม่มีลูกปืนเลยไม่ใช่เป็นเหล็กเจาะรูแล้วก็สอดเพลาเข้าไป คืออธิบายให้เข้าใจง่ายๆ เป็นเหล็กเจาะรู เจาะรูก็สอดเพลาเข้าไป เหมือนกลอนประตูอะเสียดสีแอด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 ประมาณนั้นก็ใส่จาระบีเอา ส่วนด้านนี้มีลูกปืนของเดิม มีลูกปืนแค่ด้านเดียว เออ มัน มันมีข้อดีข้อเสียของมัน แต่คนที่ไม่เป็นเนาะทีมของผมก็มาทำคลิปตอบ ส่วนอันนี้ก็เหมือนกัน ลูกปืนมีแค่ด้านเดียว ด้านนี้ไม่มีนะครับของเดิม แต่เรางานของเรามีมีลูกปืน ส่วนอันนี้ก็มีลูกปืนก็ หมุนคล่องอยู่แล้วครับ การหมุนคล่องอะไรต่างๆนานามันดีกว่าเดิม อันนี้งานเดิม งานเดิมนะครับ งานเดิม ก็มาให้ดู ไม่มีลูกปืนนะครับ เป็นเหล็กเจาะรูแล้วก็สอดเพลาเข้าไป อ่าเสียดสีวันแอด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 อาจารย์บีไป เฟืองนี้ถึงแม้ว่าจะดีขนาดไหนก็ตามครับ ในเมื่อตรงนี้มัน มันขัดโหลดมันหนัก โหลดมันหนักเวลาตึงสายพงสายพาน แล้วเวลาเจอไม้หนักด้วย มันบดไปหมดเลยเขาเรียกว่าบดมันเคียวมันบดไปเรื่อยๆเพราะว่ามัน ไม่มีลูกปืนที่ว่า กลิ้งตัวให้ได้ ส่วนตัวนี้ก็เหมือนกันลูกปืนไม่มีไม่ได้ถอดให้ดูนะตรงนี้ไม่มีลูกปืนเจาะเหมือนที่ผมอธิบายนี่แหละเออเจาะรูสอดเพลาเข้าไปแต่ด้านนี้ก็มีลูกปืน อันนี้ข้อดีขอแตกต่างกันนะครับสำหรับคนที่ถามเข้ามา ซื้อไม้ถูกกว่าพร้อมใช้งานด้วย ซื้อไม้ถูกกว่าพร้อมใช้งานด้วย อันนี้ผมมาบอกนะ อันนี้คนที่มาดูคลิปนี้นะคือตั้งใจฟังนิดนึงครับคืออย่างนี้ เครื่องเปิดเครื่องปั๊บหยัดไม้แล้วก็ใส่ไม้ได้ คุณบอกว่าเครื่องพร้อมใช้งาน อันนี้มันไม่ใช่นะครับ คือคุณน่ะ เป็นช่างไม้ อันนี้ผมไม่ไม่ได้ว่าคุณไม่เป็นหรือคุณอะไรนะ คือหนึ่งคุณเป็นช่างไม้เพอเพอไม่เคยทำไม้ด้วยซ้ำไป มือไม้ด้วยซ้ำไป ใส่ไม้ยังไม่เป็นเลยด้วยซ้ำไป เพอเพอนะครับ คุณเป็นช่างไม้ ผมเป็นช่างเครื่องช่างกลอะไรพวกนี้ ความรู้มันอยู่ละ แขนงกัน ไม่ใช่ว่า คุณทำอย่างนี้ผมก็ทำได้อะไรประมาณนี้คือไม่เหมือนกัน ช่างตัวจริงกับช่างตัวปลอม เอามาล้างทำสีเซอร์นี้นั่นนี่นั่นพอเปลี่ยนลูกปืนได้ก็เปลี่ยนลูกปืนไป มีคลิปก่อนที่ผมอัพโหลดไปนะลูกปืนไม่แกะกล้องเลยแต่ว่าชนิดลูกปืน กับ รอบที่เราจะใช้มันไม่ตรงกันคนละชนิดกันคนละประเภทกันลูกปืนราคาดีของแพงด้วย แต่ว่าประเภทการใช้งานยังไม่ถูกลักษณะ ของงานเออเพราะว่าคุณเป็นแค่ ช่าง ช่างไม้หรือช่างช่างช่างก็ว่าไป แต่ผมเป็นสายนี้โดยตรงผมมีความรู้เออเพราะว่า เรียนมาเอออะไรประมาณนี้ <laughs> มันไม่เหมือนกันนะครับมันไม่เหมือนกัน ซื้อไม้ถูกกว่าเยอะพร้อมใช้งาน มันไม่ไม้แกะกล่องนะครับ ไอ้ไอ้มือสองซื้อมาใหม่เนี่ยของไม้ของเขาอะถูกกว่า ยัดไม้ใส่ไม้ได้ เพราะคือไม่ได้หมายความว่าเครื่องใช้งานดีพร้อมใช้งานคือผมไปเจอ ต้องบอกว่า เกินเกินพันเปอร์เซ็นต์แล้วกันเครื่องผมใช้งานดีมากเลยช่างเปิดเครื่องทีเดียวคือ ไปเจอหลายๆโรงไปเจอแบบช่างช่วยดูหน่อยอะไรประมาณนี้คือเราผ่านไปเราเอาเครื่องอื่นไปส่ง อย่างเงี้ย ช่วยดูหน่อยเปิดเครื่องผมขาสั่นยิกๆเลยครับ เปิดเครื่องผมยังไม่กล้ายืนยืนยืนใกล้ๆเครื่องเลยเพราะว่า ถ้าเป็นเครื่องรุ่นนี้มูเลมันจะหลุดออกมาวุบวับวุบวับเสียงไม่มุนโต๊ะมุนเลยครับมุนแบบกระพือเลย โต๊ะนี้สั่นเหมือน อ่าคล้ายๆกับ อ่าเทศกาลกินเจครับเจ้าเจ้าเข้าเงี้ยสั่นสั่นเหมือนเจ้าเข้าประมาณนั้นนะเครื่องมีแต่เครื่องกินกินเจทั้งนั้นครับเออเอางี้ดีกว่า เออพร้อมใช้งานคุณดูไม่ออกหรอกว่าเครื่องมันได้หรือไม่ได้แล้วอีกอย่างมีคนเข้าใจผิดเยอะมากเลยอันนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะ ดูเครื่องผมแล้วใช้งานดี ถามราคาราคาแพงไม่สูงไป ก็เลยมีความคิดว่าเครื่องรุ่นนี้ใช้งานดีเดี๋ยวไปซื้อกับเจ้าอื่น ราคาถูกกว่าเพราะว่ารุ่นนี้เห็นแล้วใช้งานดีแน่นอนเพราะว่าผมรีวิวไว้บ่อย เออเครื่องไม่เหมือนกันนะครับเครื่องไม่เหมือนกัน เครื่องคนละ คนละตัวกันคนละเกรดกันเออ ก็ฝากไปประมาณนี้เหมือนที่บอกเนี่ยลูกปุงลูกปืนอะไรประมาณเนี้ยเออ ถ้าเรา อ่ะคุณดู อันนี้อีกนิดนึงนี่นะครับ เฟืองเฟืองนาไหมครับเฟืองนาครับ ส่วนอันเดิม เห็นชัดไหมไม่รู้ เนี่ยเห็นเห็นมันบิดไหม บิดบางๆเองไม่ได้แข็งแรงอะไรเลยเออทีนี้มัน เวลาใช้งานจริง เวลาเอามือหมุนเครื่องไม่อยากจะหมุนเลย อาศัยแรงมอเตอร์ฉุดเท่านั้นทีนี้มัน มันบดมันเคี่ยวกัน แบบฟื้นน่ะกว่าจะหมุนออกตัวได้เออ ยิงแบบ คือมันกินไฟมอเตอร์เยอะเออมันกินแอมป์เยอะเปลืองไฟมากเลยเครื่องประเภทนั้นเออ แต่ถ้า เครื่องที่ผมรีวิวอ่ะ เหมือนที่คุณเห็นนี่แหละมันเดิน เดินเหมือน เอ ไอ บางคนบอกว่า เอ ไอ ครับตัดต่อ เอ ไอ มันไม่ใช่ผมก็ คลิปจริงไม่ใช่คลิป เอ ไอ ครับคือใช้งานอย่างนั้นเลยนิ่มๆเลย ก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับสำหรับคนที่ถามเข้ามานะครับสวัสดีครับ